ครับสวัสดีครับผมสุรเดชสมโรจน์รัตน์ครับ เป็นนักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการ ปฏิบัติงานที่กลุ่มงานพัฒนาทรัพยากรบุคคลได้รับมอบหมายจากนจพ.แพทย์หญิงจันจิรา กงอุบลรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์ และยังเป็นหัวหน้ากลุ่มงานพัฒนาทรัพยากรบุคคลโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชและให้ผมมาดำเนินการในการถ่ายวิดีโอนจพ.พาทัวร์ในครั้งนี้ครับสำหรับผู้พิการที่ได้รับการสนับสนุนการจ้างงาน1อัตราของโรงพยาบาลนะครับคือคุณพันธร Ketlerdprasert นะครับหรือว่าพี่เอ็มซึ่งได้รับการสนับสนุนการจ้างงานตั้งแต่ปีพ.ศ. 2560 จนถึงปัจจุบันนะครับพี่เอ็มจบการศึกษาระดับปริญญาตรีวิทยาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับ2นะครับสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชปฏิบัติงานที่กลุ่มงานพัฒนาทรัพยากรบุคคลในตำแหน่งผู้ช่วยเลขาทีมพัฒนาบุคลากรปีพ.ศ. 2566 ได้รับการสนับสนุนการจ้างงานโดยบริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดทางคุณหมอจันได้มอบหมายให้ผมเป็นผู้ดูแลและควบคุมการปฏิบัติงานของพี่เอ็มสำหรับโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชเป็นโรงพยาบาลศูนย์ระดับ A ขนาด 1,000 เตียง มีบุคลากรกว่า 2,800 คน และมีภารกิจดูแลรับผิดชอบสุขภาพประชาชนในเขตจังหวัดนครศรีธรรมราชกว่า 1.7 ล้านคน มีบุคลากรมารับบริการเฉลี่ยวันละ 3,000 รายมีการให้บริการตรวจและรักษาครบทุกสาขาการแพทย์ รวมทั้งการรับส่งต่อจากโรงพยาบาลชุมชน โรงพยาบาลทั่วไปรวมถึงโรงพยาบาลในจังหวัดใกล้เคียง และสถาบันรวมผลิตแพทย์กับสถาบันพระบรมราชชนกและมหาวิทยาลัยมหิดล เป็นศูนย์แพทยศาสตร์ศึกษาชั้นคลินิกโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชโดยได้จัดการเรียนการสอนและฝึกปฏิบัติให้กับนักศึกษาแพทย์ในระดับชั้นปีที่ 4 ถึง 6 จากมหาวิทยาลัยมหิดลครับ ส่วนด้านการทำงานซึ่งงานที่ได้มอบหมายให้เป็นหลักๆให้กับพี่เอ็มนะครับจะเกี่ยวกับเรื่องของการเอกสารการทำสไลด์การจัดทำข้อมูล ในการประชุม การประชาสัมพันธ์หนังสือผ่าน เว็บไซต์นะครับแล้วก็การออกแบบสื่อต่างๆช่วยเหลือในการพิมพ์หนังสือราชการ และการทำเบิกพัสดุนะครับซึ่งจากการที่ได้รู้จักพี่เอ็มนะครับและก็เป็นผู้ควบคุมดูแลนะครับพี่เอ็ม ผมจะมองเห็น การในด้านเรื่องของการพัฒนาด้านการทำงานและทักษะต่างๆได้อย่างชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือบุคลากรในหน่วยงานเมื่อมีปัญหาขัดข้องไม่ว่าจะเป็นด้าน IT นะครับ PM ก็จะช่วยเหลือได้อย่างดีมากครับและอีกทั้งยังมีการพัฒนาเรียนรู้ด้วยตนเองนะครับให้คำปรึกษาให้กับบุคลากรในหน่วยงาน สามารถรับผิดชอบงานที่ได้รับมอบหมายได้ดีนะครับและก็เป็นคนที่ตรงต่อเวลามากครับส่วนเรื่องคุณค่า การจ้างงานคนพิการนะครับในการจ้างงานคนพิการเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับช่วยแบ่งเบาภาระ หน้าที่ช่วยสนับสนุนการทำงานซึ่งเปรียบเสมือนเป็นคนปกติได้เลยนะครับโดยจะต้องให้ แต่ว่าเราจะต้องให้งาน ตรงกับความสามารถของ ผู้พิการนะครับซึ่ง แล้วก็อยากจะพัฒนาให้คนพิการเนี่ยมีความรู้พัฒนาทักษะนะครับความสามารถในขอบเขตงานที่เขารับผิดชอบ ให้สามารถมีความรู้เพิ่มมากขึ้นเพื่อดึงศักยภาพการทำงานให้สูงขึ้นนะครับและก็ให้เขาได้เห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นทั้งนี้นะครับก็ขอขอบคุณบริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดที่ให้การสนับสนุนคนพิการ ให้มีงานทำทางโรงพยาบาลมหาราชนะครับมีความยินดีที่จะรับ คนพิการมาทำงานนะครับซึ่งประโยชน์ที่เกิดขึ้นเนี่ยได้ทั้งผู้พิการเองนะครับองค์กรรวมถึงสังคมและประชาชนอีกทั้งยังทำให้ผู้พิการเนี่ยเห็นคุณค่าในตัวเองเป็นตัวอย่างให้กับผู้พิการคนอื่นได้ดีนะครับและสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมั่นคงนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนาย Punton Ketlerdprasert ครับ ชื่อเล่นชื่อเอ็มครับ ได้รับการสนับสนุนการจ้างงานจากบริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดครับ เอ็มได้รับการจ้างงานมาตั้งแต่ปี 2560 ครับ จนถึงปัจจุบัน แล้วก็ได้มาปฏิบัติงานที่กลุ่มงานพัฒนาทรัพยากรบุคคล จาก การที่ทำงานมาก็รู้สึกก็คือรู้สึกดีใจที่รับการสนับสนุนการจ้างงานตลอดมา แล้วก็ได้มาเจอ เพื่อนร่วมงานทุกๆคน แล้วก็การมาทำงานเนี่ย ทุกคนอาจจะคิดว่ามันเป็น เหมือนเราทำเพื่อการหล่อเลี้ยงชีพนะครับ แต่ว่าการทำงานในอีกมุมหนึ่งเอ็มคิดว่ามันเป็นการหล่อเลี้ยงจิตใจ ส่วนหนึ่งเพราะว่ามันมีความสุขจากการที่ได้มาทำงานทุกวัน ถึงแม้ว่าการดำเนินชีวิตของคนพิการเนี่ยจะมี ขั้นตอนรายละเอียดมากมากกว่าคนปกติทั่วไป แต่ว่าการได้มาทำงานก็ เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งได้มา พบกับสังคมอีกสังคมหนึ่งได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การ ใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นครับ ส่วนภาระงานที่ได้รับผิดชอบส่วนมากก็จะเป็นงานเอกสาร งาน สืบค้นข้อมูล งานทำสไลด์สำหรับนำเสนอที่ประชุม แล้วส่วนมากก็จะเป็นงานที่เกี่ยวกับ คอมพิวเตอร์แล้วก็งานไอทีนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเกี่ยวกับการเบิกจ่ายพัสดุ แล้วก็ ส่วนในส่วนของการทำงานเนี่ย ทุกคนอาจจะมีหน้าที่รับผิดชอบ ในแต่ละอย่างของแต่ละคนอยู่แล้ว แต่เมื่อไหร่ที่คนใดคนหนึ่งมีปัญหาเนี่ย ทุกคนในหน่วยงานก็จะมา ช่วยกันทำ อย่างเหมือน ที่ผ่านมาก็จะมีการประชุมวิชาการ ของโรงพยาบาล 70 ปี มหาราชอภิวัฒน์ เอ็มก็รับผิดชอบในส่วนของโปสเตอร์งานวิจัยเนี่ยก็จะมี ทีม น้องๆในหน่วยงานที่ ช่วยกันทำ เนื่องจากจำนวนมันเยอะมาก เราก็ ทำกันจนแบบดึกดื่นเที่ยงคืนเนี้ยหลายๆวันติดต่อกัน แต่มันก็มีความสุขดีครับ ทีนี้ในส่วนของการเข้าร่วมโครงการ 70 วันมหัศจรรย์ของฉัน เอ็มก็ได้เข้าร่วมโครงการครับ แต่ปกติไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหาร การดื่มน้ำหรือการ ออกกำลังกายหรือการกินผักอะไรเงี้ย คือปกติก็ทำเป็น กิจวัตรอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้มี อะไรที่จะ ยุ่งยากหรือว่าอะไรเพิ่มเติม ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดี แล้วก็ จะได้ แลกเปลี่ยน เกี่ยวกับเทคนิคหรือว่า ความรู้ของกันและกัน ในคนพิการ แล้วก็ ถือว่าเป็นโครงการที่ดี คนพิการอื่นๆก็จะได้ เอาเหมือนเทคนิคมาแลกเปลี่ยน แล้วก็ปรับใช้ ให้เหมาะสมกับแต่ละคนครับ ในส่วนของ การออมและอาชีพเสริม เอ็มก็ยัง ออมเงินด้วยการเก็บเงินเดือนละ 1,000 เหมือนเดิมครับ ส่วนอาชีพเสริมก็ยังทำอยู่ เหมือนเดิม ก็ยังทำได้เรื่อยๆ เป็นรายได้เสริมอีกส่วนหนึ่ง ในส่วนของการช่วยเหลือสังคม อันนี้ก็ เอ็มเป็นหนึ่งในทีม พัฒนาเว็บไซต์ให้กับ มูลนิธิ โรคพันธุกรรม LSD แล้วก็ยังเป็นแอดมินเพจ Facebook ให้กับมูลนิธิ โรคพันธุกรรม LSD ซึ่ง เราจะมีการ ประชุมกันทุกๆเย็น วันเสาร์ทุกสัปดาห์ครับ เกี่ยวกับเนื้อหาในเว็บ เนื้อหาใน Facebook แล้วก็กิจกรรมต่างๆของ มูลนิธิที่ต้องการประชาสัมพันธ์ ในส่วน การสนับสนุนโมเดลวันละ10 บาท อันนี้ก็ เอ็มก็ได้เข้าร่วมเหมือนกันครับ ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนเพื่อให้ เกิดความมั่นคงและความยั่งยืนในการจ้างงาน ผู้พิการ ในรายต่อๆไปที่ เขายังมีศักยภาพ แต่เขาอาจจะยังไม่มีโอกาสเข้าถึงการจ้างงาน แล้วก็ ยินดีที่จะประชาสัมพันธ์ การสนับสนุนอันนี้ให้กับ บุคคลภายนอกได้รับรู้ ครับ สุดท้ายขอขอบคุณบริษัท มิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดครับ ที่ให้การสนับสนุนการจ้างงานเอ็มใน ปีนี้ แล้วก็ อย่างที่เอ็มเจบอกครับทางโรงพยาบาล ยินดีต้อนรับหากบริษัทจะมาเยี่ยมเยือนครับ ขอบคุณครับ